สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม คาเดเคียว Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้จะเป็น EP 1 ของ Road to ตำนานนะครับผมก็คือเราจะเล่นโหมดศึกแห่งชัยชนะไปแรงตำนานด้วยกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่ 6 นะครับผม เราก็ขึ้น ตำนานกันแล้ว โอเค ซึ่งทีมที่ผมใช้เนี่ย ในเล่นแรงประจำเนี่ยก็จะเป็นทีมนี้นะครับผม ก็คือจะเป็นบาจิล ซันซัตแล้วก็โมคุโร่10 ปีนะครับผม โอเคไปเลย ตาแรกนะครับ เจอเป็นคุณเคียว นะครับผม เป็นฮิบาริ4 ดาวแล้วก็ลัมโบ้2 ดาวลุงเลยนะครับ เขาอยู่แหล่งตำนานด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไหน มา อันนี้เราค่าบล็อกเยอะกว่าเขานะครับผม ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โห อ๋อใช่ครับมีอันติก่อน แต่ไม่เป็นไรนะครับผม น่าจะไม่ตาย เสียบปุ๊บ เขาโดด อย่างนี้ผมน่าจะ ซันซัดเขาโดนไหม เรียบร้อย ก็จะมึนๆหน่อยนะครับ พูดไปด้วยเล่นไปด้วย แล้วก็ปาด กวาดทีนึงแล้วก็ เสียบ เตะขึ้น <laughs> อันนี้ข้ามว่าเขาเยอะกว่า นี่โชว์ลาบเลย อันนี้เราก็ปล่อยเขาตีไปได้นะ เรียบร้อยเกมแรก ก็จะมึนๆนิดนึงนะครับผมเราพูดไปด้วยเล่นไปด้วย โอเค โอเค สำหรับเกมนี้ก็จะเป็น Easy on me ก็จะเป็นฮิบาริ5 ดาวเลยนะครับผม แล้วก็ซันซัด3 ดาวลงนะ ก็ค่อนข้างคล้ายทีมผม ประมาณหนึ่งเลยนะ แค่โมโคโร่ผม4 ดาว น้ำตาจะไหล นี่เดี๋ยวเราก็จริงๆก็โดดไปปาน้ำแข็งใส่เขาเลยก็ได้นะ อย่างนี้เขาล้างไปแล้ว <coughs> โดดฟึบ อ๋อซันซัสเขาเป็นการ์ดอันนี้ อันนี้ผมออกไม่ทัน ฟึบ นี่ผมมีล้างนะ เสียบไปเลย เอ้า ไม่มีโดด โดดไปตอนไหน ลืมตัวเองนะครับตอนนี้ ต้องเล่นเหลี่ยมกับเขาหน่อย ฟึบ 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 อันนี้น่าจะล้างการ์ดเขาได้แล้ว โอเค แล้วก็เสียบไป ไม่โดนตันด้วยอ่ะ แข็งไปสิ โอ้โห อันนี้พลาดนะ อันนี้พลาดนะครับ <coughs> กวาด ปาด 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 อันนี้น่าจะฆ่าเขาได้นะครับ เรียบร้อย ตึงมือพอสมควรนะครับ เจอเป็นคุณ Easy on me คนเดิมนะครับผม คนนี้คนเดิม <laughs> ฮิบาริเขาก็ถือว่าแรงเลยนะครับผม ขนาดสันทัดผมปั้นมาถึกแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวโดดใส่แล้วก็ อันนี้เขาโดดแล้ว อันนี้น่าจะโดนฮิมารีเขามั้งครับ ตายเลย พลาดจังหวะเดียว เดี๋ยวต้องตั้งใจเล่นแล้ว มาจิวตายแล้ว ไม่มีใครฆ่าบล็อกเยอะกว่าเขาเลยนะครับ เพราะผมปั้นบล็อกมาแค่บาจิวตัวเดียวนะ ปั๊บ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  นี่ก็น่าจะตายเหมือนกันนะครับ <coughs> ดูดจวบ โอ้ยอย่างงี้ตายเลยไปเนี่ย โอ้ยตายเลย ผมไม่มีโดดแล้วอะ พึบ โอ้ย1-1 1-1ครับทุกคน 1-1 ปื๊บ น่าจะได้แล้วครับ เฮ้ย เปิดมาบาจิวก็ตายเลย มา โอเคครับผมนี่ก็เป็นดาวสุดท้ายในการที่จะขึ้นขั้นเทพ 6 แล้วนะครับผมก็คือขั้นเทพ VI นะ ไปกันเลย โอ้โหย เจอคุณ SX เคนชิน เคนชิน ผมอ่านถูกไหม ถูกแหละมั้ง <laughs> คนนี้แบบสุด บาจิว 5 ดาวลุง แล้วก็เบคุรัน 3 ดาวลุงนะครับ มาลองดู ลองดู แล้วเรา ไล่เขาต่อนะครับผม อันนี้เรา ยื้อเวลารอมุคุโร่นะครับผม โอเค เฮ้ยอันนี้เขาอันติใส่ เขาอันติสวน เดี๋ยวต้องรีบเปลี่ยนตัวละ อยู่นานไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ยหลบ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  โอ้ยตึงจัด อันนี้ไม่ได้ น่าจะไม่ไหวแล้ว 1-3ไม่ไหว ได้เท่านี้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเราไป ขึ้นขั้นเทพ6กันต่อ EP 2 นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอทิ้งไว้เท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ